วิธีตั้งค่าแจ้งเตือนด่วน แตะที่ไอคอนกระดิ่งด้านล่าง แตะที่ไอคอนฟันเฟืองเพื่อตั้งค่า คุณสามารถตั้งค่าการเลือกหน้าจอและเสียงแจ้งเตือนได้ หน้าจอมีให้เลือก เจ็ด แบบโดยกดดู ถ้าไม่ชอบรูปแบบหน้าจอนี้แตะปุ่มปิด กดดูหน้าจอต่อไป หากชอบรูปแบบหน้าจอนี้ให้แตะปุ่มเลือกหน้าจอนี้ ต่อไปให้เลือกเสียงแจ้งเตือนที่ชอบ กดปุ่มเล่นเพื่อฟังเสียง
คุณอยู่ในระยะห่างกับพายุที่ควรต้องระมัดระวัง
หากยังไม่ถูกใจให้แตะฟังเสียงต่อไป หากชอบเสียงนี้ให้แตะปุ่มเลือก จากนั้นแตะปุ่มทดสอบการแจ้งเตือน คุณจะได้รับการแจ้งเตือนตามรูปแบบหน้าจอและเสียงที่เลือกไว้ แตะปุ่มหยุด หรือแตะปุ่มดู หากมีรายการการแจ้งเตือนด่วนจะปรากฏข้อความในหน้านี้ ต่อไปเป็นวิธีการเปิดรับการแจ้งเตือนด่วนของ Payumoon เขตร้อน หากคุณอยากรับการแจ้งเตือนด่วนของพายุลูกใด ให้แตะปุ่มกระดิ่งด้านขวาของรายการพายุลูกที่ต้องการ แตะสวิตช์เปิด แอปจะคอยเฝ้าระวังพายุลูกนี้ให้คุณ โดยจะแสดงผลให้ทราบเบื้องต้นด้วยสีของกระดิ่ง กระดิ่งสีเขียวหมายถึงปลอดภัย สีเหลืองหมายถึงควรต้องระมัดระวัง สีแดงหมายถึงไม่ปลอดภัย แอปจะบอกคำแนะนำให้คุณทราบด้วย และเมื่อถึงเวลาอัปเดตข้อมูลพายุลูกนี้ หากคุณอยู่ในระยะที่ต้องระมัดระวัง แอปจะส่งการแจ้งเตือนด่วนและแสดงผลด้วยรูปแบบหน้าจอและเสียงแจ้งเตือนด่วนตามที่คุณเลือกไว้ เมื่อคุณแตะปุ่มดูแอปจะพาคุณไปยังรายละเอียดข้อมูลของพายุลูกนี้ คุณสามารถดูตำแหน่งศูนย์กลางพายุณปัจจุบัน เลือกดูรายละเอียดอื่นๆ เช่น การเคลื่อนที่ ความเร็วลมรัศมีพายุ วันที่และเวลาเส้นทางของพายุ คุณสามารถกดที่ไอคอนของพายุแต่ละตำแหน่ง เพื่อดูระยะทางระหว่างคุณกับศูนย์กลางของพายุ ระยะทางระหว่างคุณกับรัศมีของพายุ คุณสามารถทราบการคาดการณ์ล่วงหน้า วันเวลาระยะทาง แล้วใช้ข้อมูลนี้เพื่อใช้วางแผน การป้องกันหรือออกจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยง คุณสามารถเลื่อนดูข้อมูลของพายุ แนวโน้มการทวีกำลังเพิ่มขึ้นหรืออ่อนกำลังลง ดูการแปลผลของแอป การคาดการณ์ล่วงหน้าของแต่ละวันและเวลา โดยแอปจะบอกให้คุณทราบว่า พายุกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้คุณหรือออกห่างจากคุณ หากพายุกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้คุณ แอปจะบอกระยะทางแล้วคำนวณวันที่และเวลาที่คาดว่าศูนย์กลางพายุจะเข้าใกล้คุณ แอปจะบอกถึงความปลอดภัยหรือมีความเสี่ยงกับพายุลูกนี้ แอปบอกทิศทางการเคลื่อนตัวในรูปแบบเข็มทิศและตัวเลขขององศาของทิศ แอปบอกข้อมูลอื่นๆของพายุอย่างละเอียด เพื่อให้คุณมีข้อมูลนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุด ข้อมูลทั้งหมดจากแอป Payumoon มอบให้คุณ เพื่อความปลอดภัยของคุณ ดาวน์โหลดติดตั้งแอป Payumoon ได้แล้ว ที่ Play Store และ App Store รองรับ Android และ iOS ขอบคุณค่ะ